วันนี้นะคะ ลองดูนะคะ คำว่า เนื้อตัวชีวิตจะมีพลังงาน พลังงานของความดีมีอยู่ในจักรวาล และพลังงานของความดีที่ผลิตโดยตัวตนเรา เมื่อมีการเขาเรียกว่าตอบรับจากจักรวาลตัวเราเนี่ยจะมีความสั่นสะเทือนได้ นะ วันนี้ลองดูนะคะ พี่วันจะพาทดสอบในอะไรบางอย่าง เตรียมตัวนะคะ อยากจะดูว่าของน้องเนี่ยมีธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมตัวเนี้ยมา พอสมควรหรือยัง ธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมเนี่ยจะชอบทำอะไรได้โดยที่นะมนุษย์ ทั่วไปทำไม่ได้นะคะ สาธุสาธุสาธุลูกขอนำรายชื่อพุทธบุตรนะคะ ขอทูลต่อพ่อมหาราชทั้งสี่ผู้ที่ดูแลผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ วันนี้ในบ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะคะ มีประมาณ ห้าสิบ ท่านลูกขอให้ พุทธบุตรกำหนดจิตบอกชื่อนามสกุลจริง เพราะในไลน์ส่วนใหญ่จะเป็นบางครั้งจะไม่เต็มในเรื่องของวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะ ขอท่านมหาราชทั้งสี่เมตตาจดบันทึกชื่อนามสกุลนี้ไปประกาศที่เขาพระสุเมรุว่าเป็นผู้ที่พระบิดานั้นต้องการให้เจอกันและถูกยกจิตพร้อมกับการกลับนิพพานในชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ไม่ขอมาเกิดอีกแล้วเพราะการเกิดเป็นทุกข์และในวันนี้ลูกวันชิดาวันชานนท์ด้วยพันธสัญญาที่รับงานจากเบื้องบนจากคุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสีเป็นผู้ยกจิตให้และให้ทำงาน แนะนำผู้อื่นเข้าพระนิพพาน ขอพระองค์ท่านเมตตาต่อพุทธบุตร ทุกดวงจิตที่ได้ปฏิบัติร่วมกันในวันนี้ด้วยเถิด ด้วยงาน ที่เรานั้นสอนธรรมทางออนไลน์ทำให้นิ้วชี้ที่พ่อบอกไว้ว่า ถ้าลูกอยากให้ใครกลับนิพพาน ให้ลูกเขียนคำว่านิพพานไว้ที่ศีรษะหรือจักระตรงเหนือกระหม่อม และสีเหล่านี้เมื่อเขาเสียชีวิตไปจะปรากฏให้ทีมงานพระนิพพานเห็นและจะตามฉุดช่วยในการพาเข้าโรงเรียนและจบกิจในชาตินี้พร้อมกันวันนี้ ลูกวันธิดาบางทีไม่ได้เขียน สิ่งที่เป็นนิ้วชี้ที่พ่อเคยบอกให้ แต่ขอให้พ่อเมตตาพระพุทธบุตรนั้นเป็นผู้มาร่วมในการสร้างกุศลผลบุญในวันนี้ลูกจึงขอ ให้ทุกพระบาททุกองค์ช่วยจดรายชื่อทั้ง ห้าสิบเอ็ด บุคคลที่เป็นระดับที่เรียกว่าขอจบกิจชาตินี้ด้วยเจ้าค่ะ ลูกวัลล์ชิตา วัลล์ชานนท์ ขออาราธนา ขออัญเชิญพระบรมธรรมบิดานุภาพ ในนามคุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสีในทุกพระร่างทุกพระนามทุกพระวรกาย และน้อมอัญเชิญพระบารมี แห่ง สิ่งที่เรียกว่า ผู้ดูแลจักรวาลหรือผู้คุมกฎต่างๆ ขออานุภาพแห่ง ท่านพระผู้คุมกฎทุกพระองค์ โปรดแสดงอานุภาพในการรับรู้ถึงการอธิษฐานจิตขอ ลูกวัลล์ชิตาที่ทำงานต่อองค์พระเบื้องสูงด้วยเทอญและขออัญเชิญอานุภาพแห่งพระพุทธานุภาพ อัญเชิญอานุภาพแห่งพระธรรมานุภาพ อัญเชิญอานุภาพแห่งพระอริยสังฆานุภาพ จนถึงบารมี แห่งพระอรหันต์ทุกพระองค์ จนถึงบารมีแห่ง ท่านพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ จนถึงทีมงานดูแลจักรวาลในรูปของผู้ทรงธรรมสูงสุดในการคัดเลือกพระศาสดา ทุกพระศาสนาลงมานั่นคือพระผู้เป็นเจ้า ขออัญเชิญคุณพ่อ พระอัลลอฮ์ ขออัญเชิญคุณพ่อพระยาเวห์ ขออัญเชิญคุณพ่อพระยะโฮวา และขออัญเชิญพระบารมีแห่งทุกพระศาสดาทุกพระศาสนาอันมีคุณพ่อ พระพุทธเจ้า คุณพ่อพระเยซูคริสต์คุณพ่อพระมูฮัมหมัดบี จนถึงคุณพ่อพระพรหมคุณแม่พระสุรัสวดี คุณพ่อพระศิวะ คุณแม่พระอุมาเทวี คุณพ่อพระนารายณ์คุณแม่พระรัศมี คุณพ่อพระขันธกุมาร คุณพ่อพระพิฆเนศ คุณพ่อพระตรีมูรติ และคุณแม่คยาตรี องค์พระแม่พระธรณี พระแม่พระรัศมี พระแม่พระคงคา พระแม่พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ พระโพสกและบารมีแห่งท่านมหาราชทั้งสี่ ท่านจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านกุเวนมหาราชหรือท่าน ท้าวเวสสุวรรณมหาราช ท่านทัตตรสหรือทัตตรัตมหาราช ท่านวิรุฬหกมหาราชหรือเสด็จเตี่ยจนถึงท่านวิรูปักษ์มหาราช และในวันนี้ขอเชิญทีมงานของผู้คุมกฎ และท่านพ่อปู่ผู้เป็นใหญ่ในสามแดนโลกธาตุ ท่านพ่อปู่สหัสบดีพรหมท่านพ่อปู่ท่านท้าวปกาพรหมท่านพ่อปู่พญายมราช ท่านพ่อปู่ท่านท้าวสักกะเทวราช ท่านปู่พระอินทร์ท่านย่าพระอินทร์และทีมงานของพระองค์ท่านทุกพระบาททุกพระองค์ จนถึงท่านสิริคุปอัมมาตย์ท่านนายนิรยบาล ท่านยมทูตท่านยมบาล จนถึงท่านผู้จดคะแนนบุญคะแนนบาป และผู้ดูแลสมุดเล่มสีทองมีรายชื่อของอริยบุคคลที่จะเข้านิพพานในชาตินี้จนถึงผู้ที่จะจบกิจและบารมีของผู้ดูแลชื่อนามสกุลของในสิ่งที่เรียกว่าในสามโลกวันนี้ ลูกวัลล์ชิตาขอเชิญในสัญญากรรมท่านเกณฑ์ชะตาชีวิตท่านตรวจเชื้อโรค จนถึงบารมี สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน ยี่สิบสี่ แดนบาดาล ท่านปู่นาคาท่านย่านาคีจนถึงอัญเชิญ ทุกพระบารมีที่เป็นองค์ธรรมภายใน หรือเรียกว่าเชิญ แหล่งพลังงานธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมของพุทธบุตรทั้งหมดที่มีรายชื่อ ขอให้พุทธบุตรนั้นได้กล่าวชื่อนามสกุลของตัวเองนะคะ เพื่อจะให้คู่แฝดหรือเรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิมรับรู้ถึงการสั่นสะเทือนทางจิตว่าขออัญเชิญท่าน และขอขมาลาโทษในสิ่งที่ผิดไปด้วยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดี การสอนทำผิดก็ดีจนถึงการที่เหล่าลูกๆนั้น ได้มีการรบกวนหรือเรียกว่าขอธรรมธาตุดั้งเดิมให้มาสวมกอดและให้มาช่วยเหลือ ปูทางให้เหล่าลูกๆนั้นได้สร้างบุญบารมีให้ดีสูงสุดเป็นชาติสุดท้ายและในวันนี้เหล่าลูกๆนั้นขออาราธนาขอพลังของความเป็นธรรมธาตุดั้งเดิมหรืออาสวัคยญาณจนถึงความบริสุทธิ์ของความเป็นผู้จบกิจในการตัดภพตัดชาติจนถึงเป็นการตัดวิบากกรรมที่ไม่ดีทั้งหลายในครั้งนี้ให้กับเหล่าลูกๆด้วยเถิด วัลล์ชิตา วัลล์ชานนท์เชื่อเสมอว่าพลังงาน ที่มีจริงในจักรวาลนั้นจะรับรู้ได้ต่อเมื่อผู้นั้นมีความสะอาดสว่างสงบและมีความที่เรียกว่าศรัทธาจนถึงเป็นผู้ที่อยู่ในญาณของการที่เรียกว่าสะอาดบริสุทธิ์จากการมีศีลในขณะนี้ และเป็นศีลห้า ที่จักรวาลนั้นสร้างพ่อพระพุทธเจ้ามาให้ค้นพบสิ่งที่ดีงามและลูกนั้นเป็นผู้รักษาใจรักษาจิตที่จะเข้าหาองค์พระเบื้องสูงในวันนี้ เพื่อจะขออนุโมทนาสาธุทุกบุญ บุญขาวบุญใสหรือเรียกว่าพลังอำนาจความวิเศษ พลังจักรวาลจนถึงพลังบุญอริยทรัพย์อริยธรรมจนถึงบุญของฉับพลันรังสีรัศมีหกประการและบุญจากพ่อใหญ่และทีมงานผู้คุมกฎทุกพระบาททุกพระองค์ที่อาจจะไม่มีใครกล่าวถึงและในวันนี้ลูกวัลล์ชิตารู้ว่าพลังบุญเหล่านี้มีอยู่ และเคยได้รับสิ่งเหล่านี้มาแล้ว ขอธรรมธาตุดั้งเดิม ที่เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานที่แท้จริงของเหล่าลูกๆหรือเรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิมหรือความมีสภาวะที่เรียกว่าบริสุทธิ์สูงสุด โปรดประทานให้ลูกหลานณบัดนี้ด้วยเถิด ขอให้ลูกหลานที่รับได้และมีการหล่อรวม ในพลังงานเหล่านี้กับเนื้อตัวชีวิตในขณะนี้ จงปรากฏมีความสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นหรือเรียกว่ามีอาการบอกให้ตื่นว่าสิ่งเหล่านี้ได้มา สัมผัสหรือมาโอบอุ้มหรือเรียกว่า มาด้วยการอัญเชิญ เข้าสู่ การประทับที่จิต ควบคุมเนื้อตัวชีวิตให้พุทธบุตร ให้รับรู้ด้วยเถิดว่าธรรมธาตุแท้ดั้งเดิมตัวนี้ มีอยู่จริง และสามารถสวมกอดเข้ากับเนื้อตัวชีวิตได้จริง ขอพลังงานนี้จงปรากฏขึ้น ในขณะที่ลูกนั้น ได้ขอถวายลมหายใจและการใช้อุปสมานุสติโดยการใช้คำบริกรรมกรรมฐาน ที่จะรอสัญญาณในการเกิดปรากฏปาฏิหาริย์นี้ ให้เกิดสั่นสะเทือน ให้เกิดปิติ ให้เกิดอาการตัวโยกตัวคอน ให้เกิดอาการขนลุกขนตั้งขนชันขนปอง ให้เกิดอาการขนศีรษะลุกสู้ ให้เกิดอาการซาบซ่าน ให้เกิดอาการที่เรียกว่าตัวใหญ่ตัวลอย ให้เกิดอาการที่เรียกว่าปิติปลื้ม จนกระทั่งมีอาการแสดงเหมือนอำนาจสมาธิก็ตาม จงปรากฏให้กับพุทธบุตรในขณะที่พุทธบุตรนั้นภาวนา หายใจเข้านิ หายใจออกผ่าน อัสสาสะ ปัสสาสะเมื่อแสดงแล้ว ขอให้เกิดอาการที่เรียกว่า ความเคารพอ่อนน้อม ความศรัทธา ความเชื่อ ในสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรม ที่สูงส่งมีอยู่จริง ขอให้ปรากฏในเนื้อตัวชีวิตของพุทธบุตร ภายในสามนาทีนี้ด้วยเถิด หายใจเข้านิบหายใจออกผ่านนะ แล้วก็ ดูว่า สิ่งที่เราอธิษฐานขอพรไป จะเกิดขึ้นตามนั้นหรือไม่ นะ ให้ดูนะคะว่าธรรมธาตุดั้งเดิมแท้ตัวเนี้ย เขาแสดงอาการอย่างไร ของพี่วันนี้แสดงออกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูในวิดีโอที่พี่วันเนี่ย อัดไว้ประมาณ นะ สิบกว่านาทีนะคะ นะ ถ้าบางคนเนี่ย นะจะอยู่ในช่วงของอาการที่เขาเรียกว่าสงบลึก บางทีจะไม่แสดง แต่จะรู้แต่ว่า มีอาการเหมือนจิตเนี่ย นิ่งเย็น ตัวนี้ก็อยู่ที่ธรรมธาตุดั้งเดิมเขาจะแสดงอะไรออกมานะ อย่างของพี่วันเนี่ย แสดงอาการ นะของการมาประทับเลย นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ต้องฝึกพิสูจน์ว่าเขามาหล่อหลอมกับเนื้อตัวชีวิตหรือยังนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ย เมื่อ เราพิสูจน์เชิญแบบนี้บ่อยๆนะคะ สิ่งที่เข้ามาแล้วจะมีอาการสั่นสะเทือนหรืออะไรให้เรารับรู้ในเนื้อตัวชีวิตแน่นอนนะคะ วิดีโอนี้พี่วันขอแค่ ถ้า รู้วิธีเชิญธรรมธาตุดั้งเดิมหล่อหลอม รวมตัวกับเนื้อตัวชีวิตได้หรือยังนะ ดูจากสิ่งที่เราอธิษฐาน หนึ่งกับสอง ดูอากัปกิริยาที่เปลี่ยนไป หลังจากที่เราเชิญนะคะ ว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นในเนื้อตัวชีวิตนะคะ จากนั้นความสั่นสะเทือนจะเกิดที่ไหนอาจจะเป็นการพูดหรือการสอนธรรมหรือการที่แสดงการพยักหน้า หรือแสดงของอาการยกไม้ยกมืออะไรนะ เป็นเรื่องที่เราอธิษฐาน เพราะฉะนั้นต้องฝึกอธิษฐานเราจึงจะได้รู้ว่าเราอยู่คนเดียวหรือเรามีพี่เลี้ยงหรือยัง เรามีการเชื่อมต่อกับธรรมธาตุดั้งเดิมแท้ ที่เขาเรียกว่าได้นิพพานแล้วหรือยัง ได้อัสวัคยญาณแล้วหรือยัง ได้ในสิ่งที่เป็นธรรมธาตุดั้งเดิมแล้วหรือยังนะ อย่างอันนี้พี่วันแสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าทุกคนสามารถฝึกอธิษฐานแบบนี้ได้ พี่วันก็ทำแบบนี้นะคะ แต่ท่านอื่นจะทำแบบไหนก็แล้วแต่จริตของท่านนะคะ แต่ต้องดูว่าพลังงานในการตอบโต้หรือตอบรับหรือมีอานิสงส์หลังอธิษฐานแล้วเนี่ย มาในสภาพไหน ให้รู้ว่านั่นแหละ คือ ดี เอ็น เอ จากพ่อ คือสิ่งที่เป็นความบริสุทธิ์ที่พ่อมอบให้จากพลังงานแหล่งกำเนิด เรียกว่าธรรมธาตุดั้งเดิมนะคะ หรือพี่เลี้ยงในการที่จะมารอรับเรากลับสู่อมตะแท้นิพพาน แต่ยังเป็นพี่เลี้ยงในการที่เราจะต้องสื่อสารทางนะครุธรรมชั้นสูงที่เป็นคุณธรรมภายในตัวเนี้ยนะนะจักรวาลจะรับรู้ว่าเราเนี่ยกำลังอธิษฐานอะไรต้องการนะให้ปรากฏอะไรท่านนะก็จะตอบสนองจะให้เห็นผลเหมือนที่พี่วันกับน้องๆที่ได้กระทำร่วมกันนะคะ วันนี้เมื่อกระทำแล้วนะคะ ก็ขอให้น้องๆนะคะ สามารถที่จะไปฝากจิตได้เลยนะ